โหนั่งตีบนรถนะครับ นั่งตีบนรถบนสะพานนะครับนี่ ข้างทางครับ แวะตีลองตีเล่นๆครับแม่งกัดจริงครับนุ่น โอ้โห โอ้โห กัดจริงครับ สุดยอดเลยครับ นี่ฮะ เช็คหมายเล่นๆนะครับ ไม่ได้กดถ่ายไม่ได้กดอะไรครับกำลังจะกลับที่พักนะครับ กบยาง Jackzo ครับ สีดำ เมื่อกี้มีกัดครับตัวเล็กครับ ทีนี้ตีไปไกลๆกว่าเดิมครับโหตกปุ๊บกัดเลยครับ แหมสุดยอดครับกบยาง Jackzo โอ้โหดูหมายครับ ข้างทางจริงครับ หมายยังลึกครับนี่ ตีไปนู่นครับ เข้าหมายนะครับ ลมแรงครับวันนี้ เราเดินมาท้ายคลองนะครับ ท้ายคลอง ท้ายคลองหมายจะสวยหน่อย แต่ปลาก็ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นมีจิบน้ำ ไม่เห็นมีจิบน้ำ อุ้ย ขาด อุ้ย ขาด โอ้โห ขาด โหวัดขาดเลย โอ้ย อะไรวะโอ้โหปลาโดดเลยครับ โอ้โหไซส์สวยด้วย เรียบร้อย กบยาง Jackzo ผม นี่ ขาดเลย โอ้ เซ็งว่ะ โอ้ โดนนะครับ โดนแล้วครับ เอ้ย หวะครับ สักครู่นะครับ โดนจนได้ครับผม ใสสวยเลยครับ เป็นกบยาง Jackzo นะครับสีดำครับ กัดข้ามไม้นึกว่าจะหลุดแล้วครับ นี่ครับสีดำครับ ใสสวยพอได้อยู่ครับ กบยาง Jackzo สุดยอดครับ